นี่คือข้อพิสูจน์ได้ว่าท่านจะเล่นดีแค่ไหน แต่ถ้าทีมโทษมั่วซั่วไปหมด และเกิดอุปทานหมู่ ท่านเตรียมตัวเป็นแพะรับบาปได้เลย ไม่ต้องพูดเยอะดูสกอร์เองว่าอุปทานหมู่มันเป็นยังไง เกมนี้ทั้งทีมโทษผมอยู่คนเดียวว่าผมป่า ไม่ดี ไม่แก๊งมั่งแหละ ไม่เอามังกรมั่งแหละ จะเอาได้ไงในเมื่อพวกท่านแจกยับกันขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นเกม กลางเกมและท้ายเกม ก็โทษผมอยู่คนเดียว และได้มีหนึ่งท่านปากแซบบอกผมเล่นกะโหลกกะลา เจอ1-1ได้ ผมก็จัดให้ นั่นคือผู้เล่นที่เล่นอาเลน พอได้จบเกมนี้เขาได้กดเชิญ1-1กับผมมา ผมก็ยินดีที่จะรับคำเชิญ จะมีอารมณ์ปะทะกันในแชทนิดหน่อย และเขาได้ถามว่าจะเล่นตัวอะไร ผมก็ได้ตอบไปว่าผมจะเล่นอาเลน พอผมได้กดไปแล้ว เขาก็ยังเงียบบอกมามามา แต่ก็ไม่กดเริ่มสักทีหนึ่ง ผมเลยพิมพ์ไปว่าปยอ ผมไม่เข้าใจคำถามที่เขาบอกว่าสายไหนล่ะ ในเมื่อผมบอกว่าเล่นอาเลน1-1เลยบอกไปว่า เออปะ แต่แชทมันเซ็นเซอร์ ก็ยังไม่กดสักทีสำหรับคนที่ปากแซบและอวดเก่งขนาดนี้ และนี่นิยามของมันว่าอาเลน1-1นะครับ เข้ามาในตัวเกมแล้วผมก็ถามมันว่าอาเลน แล้วมันบอกว่ากดผิด ผมก็ไม่ได้อะไร เพราะผมมั่นใจในฝีมือในระดับหนึ่ง แต่ไม่เคยบอกว่าตัวเองเล่นเก่งขนาดนั้น เลยสวนมันไปว่าไม่มีสมองจริงๆ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
พูดตรงๆ สเต็ปมันต่างกันนะครับน้องๆ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ต้นเกมผมอาจจะเสียเปรียบนะ แต่ถ้าผมได้เข้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็จบ ผมจะไม่พูดเยอะให้คลิปมันเล่าแล้วกัน ว่า1-1ความเกรียนของคนเรามันเป็นยังไง
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แต่เดี๋ยวได้ปักแซบซะอีกนะ
ไม่ใช่อาวุธสัง
จัดให้ครับ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เสร็จฉันละ ลุยแล้วนะ
ไอ้ผมก็รอดูเชิงว่าเขาจะปากแซบอีกหรือเปล่านะ
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ก็ให้คลิปมันเล่าอย่างที่ผมบอกแล้วกันครับ ความปากแซบและอวดเก่งของคนเรา